ส่วนบ้านไหนมีลูกมีหลานที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นต้องฟังข่าวนี้ให้ดีถ้าขออนุญาตไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วโทรเช็คด้วยนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ว่าไปเที่ยวที่ไหนไปกับใครจะกลับบ้านกี่โมง
อืม โดยเฉพาะหายไปและไม่กลับบ้านนี่
นั่นนะสิหายไปแล้วตอนนี้เจอแล้วแต่เจอเป็นศพอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่จังหวัดยะลาเนี่ยไปพบร่างเยาวชนวัย สิบหก ปีค่ะ นอนเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำของสวนสาธารณะ ตรวจสอบพบญาติแจ้งสูญหายหลังไปเที่ยวกับเพื่อนในตัวเมืองยะลา ขณะที่ผู้กำกับเมืองยะลาก็เร่งคลี่ปมของการเสียชีวิตค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะชุดกู้ชีพกู้ภัยเจ้าแม่ทับทิมยะลาได้รับแจ้งว่าพบศพลอยน้ำบริเวณด้านหลังศูนย์วิทย์หรือว่าศูนย์ขวัญเมืองเขตเทศบาลนครยะลา ทางชุดกู้ชีพกู้ภัยแม่ทับทิมยะลาแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองยะลาเข้าตรวจสอบทราบชื่อผู้เสียชีวิตนะคะ ก็คือนายอาดัมเจกาแดค่ะ อายุ สิบหก ปี เป็นชาวอำเภอยะหาจังหวัดยะลา ที่ทางผู้ปกครองได้มีการแจ้งความไว้ที่โรงพักสภ.เมืองยะลา และประกาศคนหายตามช่องทางเพจท้องถิ่น ต่อมาทางพันตำรวจเอกปิยพัฒน์ทองพันเลิศกุลผู้กำกับการสภ.เมืองยะลาได้สั่งปิดกั้นบริเวณแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตก่อนประสานให้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่ สิบ จังหวัดยะลาได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดสำหรับเหตุการณ์เบื้องต้นค่ะผู้ปกครองได้รับแจ้งจากครูประจำชั้นที่โรงเรียนอิสลาฮุดดินวิทยาหมู่ที่หนึ่งตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาจึงได้เข้าไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสมชายช่วยมากรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองยะลาว่านายอาดัมเจกาแดอายุ สิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ที่ ห้า ตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาซึ่งไม่ไปโรงเรียนและครูประจำชั้นทราบจากเพื่อนว่าเมื่อคืนวันที่ เจ็ด กรกฎาคมเวลาประมาณตีสี่ผู้เสียชีวิตได้ขับรถจักรยานยนต์มาเที่ยวในตัวเมืองยะลากับเพื่อนๆอีกสามคนและได้ทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นที่บริเวณโรงยิมเทศบาลนครยะลาสวนขวัญเมืองหรือว่าพรุบาโกยส่วนเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยกลับบ้านพร้อมกับจักรยานยนต์ส่วนนายอาดัมเนี่ยหายตัวไปไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนจึงได้ประสานแล้วก็ลงประกาศตามหาคนหายในโซเชียลอีกทางหนึ่งกระทั่งต่อมาพบว่าเสียชีวิตดังกล่าวค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกปิยพัฒน์ทองพันเลิศกุลผู้กำกับการสภ.เมืองยะลาระบุว่าเมื่อเย็นวานนี้นะคะมีเด็กวัยรุ่นสองคนถูกทำร้ายร่างกายแล้วมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองยะลาว่าเพื่อนหายไปหนึ่งคนหลังจากที่โดนไล่ทำร้ายร่างกายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงออกตามหาไล่กล้องวงจรปิดตรวจสอบเส้นทางต่างๆรอบสวนขวัญเมืองปรากฏว่าไม่เจอหลังจากนั้นในช่วงเช้าวานนี้ได้รับแจ้งว่าเจอน้องที่หายไปแล้วเสียชีวิตลอยน้ำแถวหลังศูนย์วิทย์สวนขวัญเมืองในเบื้องต้นญาติก็ยืนยันส่วนหนึ่งแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าต้องรอนำศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาตามรูปคดีเห็นว่าเด็กได้จมน้ำแต่แพทย์ก็ยังต้องตรวจพิสูจน์ยืนยันว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือไม่ทั้งการทำร้ายด้วยวัตถุของแข็งหรือการทำร้ายด้วยอาวุธปืนต่างๆทางเจ้าหน้าที่ขอตรวจพิสูจน์ให้ละเอียดอีกครั้งเบื้องต้นยืนยันเป็นเด็กที่แจ้งหายไปเมื่อวานนี้และตนเองและทีมงานจะทำการติดตามสืบสวนต่อไป ขณะที่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาช่วงนี้มีการทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกันโดยจะตระเวนขับรถจับกลุ่มกันเวียนตามสถานที่ต่างๆในช่วงเวลากลางคืนหากประสบเหตุเจอกลุ่มวัยรุ่นอื่นก็จะเข้าทำร้ายกันโดยบริเวณสวนขวัญเมืองเป็นสถานที่ที่กลุ่มวัยรุ่นมักจะเข้ามาวนเวียนในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนและมักมีการกระทบกระทั่งกันบ่อยครั้งอีกด้วยนะคะต้องฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะต้องดูแลลูกเป็นอย่างดี
ค่ะ ใช
นะคะแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะคะก็จะต้องมีการตรวจ
่ อืม
บริเวณที่เป็นพื้นที่เสี่ยงหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ชอบมีการทะเลาะวิวาทกันในในแหล่งมั่วสุม
หรือว่าเป็นแหล่งมั่วสุม